สวัสดีครับสำหรับท่านใดนะครับที่มองหา ชุดช่วงล่างนะครับของ Toyota Vigo นะครับตัวเตี้ยเนาะอันนี้เราก็ ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับเป็นสกรูกันโคลงนะครับทั้งสองข้างเนาะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นด้านหนึ่งเป็นลูกหมากนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นสกรูแล้วก็มี ยางนะครับ รัดนี่ยางใหม่ ข้างละ2ก้อนนะครับ ก็อันเก่าเนี่ยก็ สภาพ เก่าแล้วเนาะแล้วก็บี้ลงมาเยอะนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งสองข้างนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นลูกหมากนะครับ ลูกหมากคันชักตัวนอกนะครับก็แตกแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนข้างเดียวก็ได้นะครับเพราะว่า อีกข้างหนึ่งบางทีมันยังไม่ได้แตกไม่ได้ร้าวถ้าใครงบแบบถึงอยากเปลี่ยนเลยก็เปลี่ยนได้ครับ ก็อันนี้เป็นสินค้าจาก TRW นะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่ติดเดิมศูนย์รถด้วยนะอะไหล่บางตัวบางชิ้นเนี่ย TRW ก็เป็น อะไหล่ OEM นะครับของศูนย์นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ สนใจนะอยากจะดูการ ทำยางทำล้ออะไรพวกนี้นะครับก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ ก็ทางร้านก็จะพยายามอัพข้อมูลเรื่อยๆนะครับแล้วก็ให้ความรู้ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์นะครับ ก็จะได้ทราบกันเนาะ ตัวนี้ก็เป็นตัวลูกหมากคันชัก ตัวนอกนะครับด้านซ้าย ก็ถ้าเป็นของ Vigo เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับเราใส่เข้าไปแล้วเนาะถ้าอย่างของ Vigo เนี่ยมันก็คือ ลูกหมากคันชักเนี่ยด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นรถเก๋งบางรุ่นหรือรถกระบะบางรุ่นก็อาจจะต้อง เฉพาะเจาะจงว่าด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำการเปลี่ยนยางนะครับเป็นยางเบอร์ 255/55R18 ครับของ Leao Tire รุ่น Thunder 100 นะครับตัวนี้ก็ เป็นยางที่ อยู่ในเกรดที่คุ้มค่าคุ้มราคาเนาะเพราะว่ามีประกัน 365 วันยางเสียหายปะซ่อมไม่ได้ ก็เปลี่ยนเส้นใหม่ฟรีนะครับแล้วก็รับประกันคุณภาพอยู่ที่ 5 ปีหรือ 50,000 โลนะครับถ้าเกิดว่ายางบวมโดยที่วิ่งอยู่ดีๆเฉยๆบวมอย่างเงี้ยก็สามารถเคลมเส้นใหม่ได้เช่นกันนะครับ หลังจากที่เราถอดใส่แล้วครับแล้วก็ถ่วงเรียบร้อยแล้วเราจะล้างทำความสะอาดให้กับ ลูกค้านะครับก่อนที่จะติดตั้งทุกครั้งนะครับเพราะว่าบางทีมันก็มีพวก คราบน้ำมันอะไรพวกนี้หรือแม้แต่ ขี้ผ้าเบรกนะครับ มันก็จะได้ล้างทำความสะอาดล้อก็จะได้อยู่กับผู้ใช้นานๆนะครับ แล้วก็เอาใจใส่นิดนึงเนาะแม้แต่ตอนขันล้อเนี่ยเราก็จะใช้มือนำไปก่อนที่เราจะใช้บล็อกลมในการยิงนะครับ ส่วนบล็อกลมที่เรายิงเราก็จะยิงแค่เอาพอสุดนะครับไม่ได้ขันให้แน่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการย้ำประแจปอนอีกทีนะครับ เวลาใส่เนี่ยน็อตมันจะได้เท่ากันทุกตัวนะครับ รวมไปถึงการถอดนะครับกรณี ยาง รั่วนะครับ ตามข้างทางได้ถอดได้นะครับ เพราะว่าเห็นลูกค้าคอมเพลนมาเนาะบางร้านก็ยิงจน ไม่สามารถถอดได้ก็มีนะครับ แล้วก็ทำการ ลงน้ำยายางนะครับ เช็ด ให้แห้งนะครับ โดยผ้าแห้งนะครับ ก็จะทำให้ ล้อแม็กสะอาดนะครับ ไม่แนะนำนะครับ ให้ ใช้น้ำยายางไปทากับล้อแม็กโดยตรงนะครับ มันจะทำให้สีมันซีดนะครับ อันนี้เป็นรถกระบะนะครับ Toyota Vigo ตัวเตี้ยแต่ว่าแต่งทรงสูงนะครับ ก็เลยใช้ยางเบอร์ 255/55R18 ก็ถือว่าใส่ได้ครับตามปกติเนาะ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ทักมาได้เนาะร้านอยู่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย